แม่ก็อยากจะให้ลูกที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยให้นึกถึงว่าพ่อแม่ชอบอะไรเนี่ยก็ให้ซื้อสั่งเดี๋ยวนี้มันสั่งกันง่ายนี่พ่อแม่ไม่ได้สนใจข้าวของอะไรแต่พูดถึงว่าพอเขาเห็นอะไรเขาก็ดีใจเขาก็เออว่าลูกเต้ายังนึกถึงยังนึกถึงเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ส่งไปแล้วแบบเก็บเงินปลายทางอะไร
อ๋อ อ๋อไม่ได้เหรอ ก็สั่งให้ไงสั่งให้สั่งให้
<laughs>
สั่งให้คิดถึงไงคิดถึงก็ไม่เก็บเงินปลายทางกันแหละเออวันนี้อยากให้แม่สอนเนี่ยเนี่ยแม่สอนทำทอดปลาสลิดหน่อยดิ
เออ อะไร ทอดปลาสลิด
เออทอดปลาสลิดสอนทำ
ทำปลาสลิดตากแห้งเลยไหม
อ๋อขนาดนั้นเลยไหมเออเออเอาดิเอาดิ
ก็ถ้าเราเราก็ไปซื้อปลาสลิดมาอย่างเคกินไม่เยอะก็ซื้อมาสี่ห้าตัวก็พอ
อืม
ซื้อมาเสร็จแล้วก็มาขอดเกล็ดขอดเกล็ดออกแล้วก็ตัดหัว
อืม
ตัดหัวเอาไส้ออกหางไม่ต้องตัดนะหางก็เอาไว้งั้นนะ
อ่าอ่า
เออพอเสร็จแล้วเราก็เอาเกลือป่นป่นมาคลุกๆที่ตัวปลาไม่ต้องล้างนะปลาเนี่ย
เออ
แค่ว่าเราขูดเอาเมือกเมือกเอาเกล็ดเอาอะไรมันออกให้เรียบๆมันก็แล้วกันคือว่าดองไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเวลาจะตากก็ค่อยมาล้างทีเดียว
อ๋อโอเค
เอาเกลือเอาเม็ดเกลือยัดเข้าไปในท้องมันด้วยแต่ว่าไม่ต้องยัดให้มันเยอะมากนะไม่ให้กันไม่ให้มันโต
ไม่มันตุอ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าปลาตัวมันไม่ใหญ่อะเคก็ไม่ต้องไปพอกเกลือมันเยอะมากนะเพราะพอกเกลือเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
เค็มเกินอ๋อโอเคถ้าเกิดมันมีไข่อะแม่ถ้าท้องมันมีไข่อะ
เออ ก็มีไข่เราก็แยกเอาไข่ออกมาไว้ข้างนอกตัวมันก็ได้พอเสร็จแล้วก็เอาเอาใส่ถุงให้ดีอย่าให้มันมีกลิ่นเหม็นในตู้เย็นนะแล้วก็ใส่ห้องฟิตเอาไว้แล้วตอนเช้าอ่ะเอามาล้างดูว่ามีแดดไหมถ้ามีแดดก็เอามาล้างแล้วก็ตากแดดบางทีเอามาทอดกินเลยก็ได้นะยังไม่ต้องตากก็ได้ทอดเป็นปลาสดอย่างนั้นนะ
เอาเหรอ แต่เขาตากเพื่ออะไร
ก็ตากเพื่อว่าเวลาขายมันได้ง่ายง่ายไงมันได้แห้ง
อ๋อเหมือนถนอมอาหารไว้ขายได้นานๆอ่ะแล้วก็ตากเสร็จก็มาทอด
เออ อืมเวลาทอดก็เอามาบ้าง
บ้าง
บ้างที่ตัวมันนะสองสองทีสองสามทีก็แล้วแต่
อืม
เวลาทอดแล้วมันก็จะได้สุกง่ายๆ
อืมอืม
ก็ใส่น้ำมันพอให้มันท่วมๆตัวปลา
พอท่วมใช่ปะ
อืมแล้วน้ำมันก็ใช้เออน้ำมันก็ใช้เที่ยวเดียวแล้วก็เททิ้งไม่ได้ถ้าเหลือก็ไม่ต้องไปเก็บไว้ใช้ต่ออีกนะ
อ๋อแต่ทอด
ก็ไฟปานกลางอย่าให้อ่อนมากเกินไปอ่อนมากเดี๋ยวมันจะอมน้ำมัน
อ๋อ
ดูพอมันเหลืองๆก็คอยกลับดูแล้วแต่เราจะชอบกินเหลืองมากเหลืองน้อยแค่ไหนบางคนเขาก็ชอบกินเหลืองมากๆแต่ถ้าแม่ทอดแม่ก็ชอบทอดแห้งๆให้
มันกรอบ
ก็แข็งๆเนื้อกรอบๆไปเลย
ๆจริงๆน้ำปลานี่แม่ใช้อะไรบ้าง
ก็ใส่หั่นพริกใส่น้ำปลามะนาวน้ำตาลผงชูรสก็ใส่ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ใส่หัวหอมหัวหอมเล็กอะหัวหอมซอยหัวหอมแดงอะนะไม่ใช่หอมแขกนะ
เอาเล็กปี๊บเหรอ คลุกๆรวมๆกันไปเลย
เออเออออกเปรี้ยวออกหวานออกออกเปรี้ยวนำหน่อยก็แค่นี้แหละ
อ๋อ อืมก็ไม่ยากเหมือนกันนะเออเวลาอยู่บ้านอะไรเงี้ยมันมีความแบบมันมีเรื่องจุกจิกอะไรที่เป็นแบบเป็นทุกข์มั้งไหมตั้งแต่เด็กหรือตั้งแต่เริ่มเลี้ยงลูกมาก็ได้
ตอนเราเป็นลูกเราไม่ต้องไปคิดอะไรใช่ไหม แต่พอเราเป็นแม่คนเนี่ย
อืม
มันเราเรามันความคิดมันต้องเป็นอีกอย่างเออวันนี้เราจะทำอะไรเราจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกกินจะใช้ชีวิตยังไงหรือจะอะไรยังไงมันความคิดมัน มันเยอะกว่าตอนที่เราเป็นลูกไง
อืม อืมอืม
อืมเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยเปรียบเปรียบดูเหมือน แม่น่ะปลูกต้นไม้
อืม
ปลูกต้นไม้ขึ้นมาสักสองสองต้นเนี่ยต้นหนึ่งมันกลายเป็นไม้เนื้อแข็ง ที่ยืนต้นด้วยตัวเองได้
อืม อืม
แต่อีกต้นหนึ่งมันทำไมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกันแต่เป็นไม้ล้มลุก ที่คอยที่จะเลื้อยออกลอกลู่ลอกทางที่ต้องจะต้องคอยจับคอย
อืม
คอยพันคอยยึดให้อยู่กับที่กับทางอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออเออ
แต่มันก็ดีไปคนละแบบ
อืมใช่
มันก็เลยเหมือนกับว่าแม่น่ะต้องดูแลน้องมากเกินไปจนไม่มีเวลาที่จะมาดูเค
เออเออ
เคก็อาจจะน้อยใจ ว่าเออทำไมแม่ถึงไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออเออ เออ เออเออเออ
แต่คือว่าแม่ก็เห็นว่าเคมันก็เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ว่าดูแลตัวเองได้
อืม อืมอืม
จนเราลืมไปว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่ต้นนึงอ่ะมันก็ต้องการความใส่ใจอยู่เหมือนกัน
อืม อืม โอ้ซึ้งเนี่ยร้องไห้เหรอเนี่ย
เปล่าเปล่า
<chuckles> โอ้โหโอ้เสียงเสียงสั่นๆนะโอ้ โหจะขายมาขายของมาขายของให้สปอนเซอร์แม่ดึงเศร้าดราม่าเลยเนี่ย
เหรอ
<chuckles>
อืม
อืมแล้วแม่ขายของนี่ให้หน่อยดิเขา
อะไร
ชื่อว่า knock knock com
knock knock dot com
เออ knock knock ที่เป็นเหมือนแบบเคาะประตูอะเคาะประตู knock knock
อ่าอ่า
เออเนี่ยเขาก็เลยส่ง
อืม
เก้าอี้ไปให้อะไรเงี้ย
อ๋อเก้าอี้นั่งน่ะเหรอ
เก้าอี้ที่ เออเก้าอี้นั่งนะ
ก็นั่งนั่งสบายดีลองนั่งดูมันก็เออก็ดีอยู่นะยายยายยังชอบยายก็นั่งแล้วนั่งอีกอยู่นั่งอยู่ตั้งนาน
เหรอ <chuckles>
คนที่กลับบ้านไม่ได้น่ะก็น่าจะซื้ออันเนี้ยไปฝากญาติผู้ใหญ่ซื้อฝากพ่อแม่อะไรได้นะเป็นของขวัญของฝากก็ได้อย่างยายเนี่ยบอกเลยว่ายายเขาบอกว่าถ้าเขาตายไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรไปให้เขานะตอนเวลาอยู่เนี่ยไม่ให้เขากินนะแต่เวลาตอนตายไปอ่ะก็ไม่ต้องไปมาต้องมาใส่บาตรให้เขากินก็ไม่เอาหรอก
อืม <laughs>
เออ
ก็จริง
เออยายเขาสั่งเอาไว้อยู่เนี่ย
อ๋อ
เออเวลาอยู่อะทำไมไม่ให้กินอ่ะเวลาตายไปให้กินอ่ะมันจะได้กินไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ เออ
ฮะ
เออเออจริงจริง
เออ เออเวลาจะไปไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยซื้อปูซื้อกุ้งซื้ออะไรของแพงๆซื้อของดีๆไปไหว้ไปอะไรใช่ไหม
เออ
คนตายไปแล้วไม่ได้กินหรอกคนอยู่ที่ไหว้ได้กิน อืม เนี่ยเออ
<laughs> เออเออจริงจริง
อืม
อ่าถ้าพูดของวันแม่ปีนี้อยากซื้อของขวัญอะไรให้คนที่บ้านก็เข้ามาดูเว็บนี้
อืม
อ่ะ
knock knock dot com
น้องๆ ดอท คอม ใช่ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่าอ่าแม่เข้าไปดูอยากได้อะไรก็ส่งมาเคสั่งแหวนแล้วก็เก็บเงินปลายทาง
อืม อ่าได้ได้
ได้ฮะ
อืมอืม
<chuckles>
ได้
อ่า จบ
ปลดทุกข์เรื่องบ้าน
เคาะจบทุกเรื่องบ้าน
เคาะจบทุกเรื่องบ้าน
เอ่อ knock knock dot com
knock knock dot com
แม่ลองเอาเสียง knock knock ที่
อ่า
น่ารักที่สุดในชีวิตแม่ได้ได้ปะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
นั่น
<laughs> โอเค
ได้แค่นี้แหละ knock knock dot com เนี่ยแหละ
อ๋อ knock knock dot com โอเค
Knock knock.